ครับสวัสดีครับ วันนี้เรา ไปเปลี่ยนยางนาครับ ยางนา แอล สี่สิบ ครับเนี่ย เส้นนี้แหละครับ มันไข่ครับ โลดไหลแล้วครับ ชมบรรยากาศ บรรยากาศการเดินทาง ไป เปลี่ยนยางครับยางเขาซื้อมาแล้วครับเนี่ย โอ้ อยู่วัด แล้วก่อนไปเขามาเบิ่งเขา ที่เขาเฮ็ดไว้ครับ ตอนนี้งอกแล้วครับเนี่ยตัวนี้ครับเขา มา เขาจอดจากเขาครับ ชมบรรยากาศของชาวไร่ชาวนาเขา นะครับเนี่ยทุ่งนี้แหละครับเขาเฮ็ดไว้ นะ เอาที่จอดรถไถเขาไว้นี้ นะครับ เอ๊บอ่า เอาครับ ตอนนี้ ก็ยาวได้อยู่ประมาณ น่าจะ เครื่องฝ่ามือครับ ห้อยน้ำมันไหลครับน้ำมันจะไหลทางนี้นะครับ อ่าที่อยู่หนาน้ำไม้ครับเฮาเฮ็ด ข้าวเจ้าสิบห้านะครับเฮ็ดไปวันอาทิตย์ก่อนนี่ครับ อ่า ปรับ นะครับ ปรับที่ ใส่เวลาปรับอยู่ประมาณห้าชั่วโมงครับ นะ แอล สี่สิบ เขาเนี่ยแหละครับนี่นี่นะครับ แล้วก็ไทย นะครับตะกี้มันเป็นโน้นครับอยู่นั่นเป็นโน้นเขาก็ไล่ลงมาไล่ลงมาปรับขึ้นนะครับ ก็เฮ็ดข้าวก้อนครับปีนี้ประมาณปลายปีก็ปลูกอ้อยครับ เป้าหมายคือปลูกอ้อยนะครับ พอดี สิไปเปลี่ยนยางก็ ทำคลิปมาให้เบิ่งนะครับบรรยากาศ ทุ่งนาครับข้าวงอก กำลังงอกหลายครับ ข้าวเจ้าสิบห้าครับ พันธุ์ดีครับ อ่าต่อไปเขาก็บ่อึดข้าวเจ้ากินหรอกครับเพื่อมันเกิดน้ำกันแท้นาครับมันฟุ้งขึ้นมาครับ เขา พายางไปเบิ่งครับ ชมคลิปนี่ยาวๆจากหน่อยนะครับบ่ได้บ่ค่อยได้ลงคลิป นะครับ ให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้ติดตามเบิ่งครับบรรยากาศ นะครับ เนี่ยให้นี่เกิดหลายครับนี่นะครับนี่ให้นี่ อ่ะ ประมาณเครื่องฝ่ามือครับ นาอยู่นี่ก็ประมาณสี่ไร่ครับ ส่วนมากก็ปลูกแต่อ้อยครับ แต่ปีนี้พักดินก็เลย ก็เลยมาปลูกอัน ข้าว ปลูกข้าวแล้วก็สิค่อยสิ ปลูกอ้อยครับ บรรยากาศ นะครับ อากาศดีตอนเช้านั่นก็งัวปูวันครับนะ ของปูวันครับเพิ่นเลี้ยงงัวโอ้ มาทางไหนน้อมา พาเขาป้าเขานี่ <laughs> นี่กลับมาเล่นครับมาแถวนี้แล้วครับ มาหลายครับอยู่แถวนี้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันก็ ยางพาเนี่ยก็ธรรมดาครับ นี่นี่ห้อยน้ำมันขังครับ ก็แสดงว่าน้ำมันขังมาพี่อยู่ นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นมาพี่อยู่ธรรมดาที่ไปทางพุ่นนะครับ ทั้งนี้น้ำก็ขังปลาปลายก็โอเคอยู่ครับ มาเบื้องน้ำครับมุนทั้งมุนมันขังครับ ขังปลาปลายโอเคก็ถือว่า ก็คือว่ามันขังอยู่ครับมันมันมันบ่ไหลไหลท่อนมั้งทั้งพุ่นท่อนทั้งพี่ไหล บางเทื่อนี่เขาเลี้ยวเบื้องคือมันสูงเลยครับแต่ว่ามันหนักต่ำน้ำมา ครับเขาก็เฮ็ด นะครับ อืม นี่เขา นี่ครับนี่เขา เขาเจ้าสิบห้านะครับนี่นะครับสูงประมาณเนี่ยครับฝ่ามือ นะครับ หนาอยู่ครับ งามอยู่นะครับ ถ้ามันบ่แรงบ่หยังนะเขาก็ได้กินครับ เฮ็ดพอไว้ได้กินครับ ถ้าบ่มีข้าวมันก็ลำบากครับซื้อ ถ้ามีข้าวเขาก็บ่ได้ซื้อ อยู่ไสเขาก็สบายครับบ่ลำบาก ได้กินได้กินได้ ทำบุญทำทานเขาก็ได้ พออยู่พอไปครับ บ่บ่ได้ขายขายก็บ่คุ้มค่าดอกครับราคามันบ่ดี ครับ เขาก็ยามราคาดีเขาก็บ่มีข้าวครับ มันก็แปลกอยู่ครับ ยามมีข้าวหลายพันราคาบ่ดีจังซี่นะครับ อันนี้แต่ถ้าเฮาเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินก็พออยู่ครับ สี่ไร่นี่ก็ห้อยถ้ามันได้ก็ บ่ต่ำกว่าสามสี่อุ้มครับสามอุ้มกว่าพุ่นละครับ สองสามอุ้มไปตีไปสามอุ้มครับ ถ้ามันงามนะครับ สามอุ้มก็สามตัน พุ่นกำพลครับ เสียกำพลเสียกำพลนู่นกับลูกชายครับ เสียกำพล นี่ละงัวเพิ่นกันนี่ละครับผู้วันนี่ละ ที่เพิ่นก็อยู่นั้นปลูกหญ้านะครับ อ พอดีได้มาบ้านก็ มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ บ่ค่อยได้มาเท่าใดหรอกครับยาก อ่า นะครับ นี่ละ แอล ที ศูนย์นี่ละเป็นคนเฮ็ดครับตะกี้เป็น ดอนครับเป็นดอนเป็น ป่าอ้อย ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ ครับ ไปเฮาเดินทางต่อครับ เอา แอล สี่ ศูนย์ไปเปลี่ยนยางหน้านะครับ มันมันมันโล่นหมดแล้วครับ ผมก็ว่าสิบืนให้มันพุ่นละบัดนั้นเขาสิเปลี่ยนมันบ่แม่นหรอกครับ มันโล่นมันบวมครับ นี่ครับมันบวม บวมครับบวมขึ้นมันโล่นหลายแล้วครับ นี่ครับ บวมออกด้านข้างก็มีนะครับนี่นี่นะครับ ไปเอาเดินทางไปครับ ไปขึ้นรถแล้ว ตารถ ไป เสียสัญญา ไปครับเดินทางไปเปลี่ยนยางครับ นะฮะร้านยางก็อยู่โคกสูงเนี่ยแหละครับ ในบ้านเฮาเนี่ยแหละเปิดร้านยางอยู่ ให้บริการได้ครับ บรรยากาศนะครับอากาศครึ้มๆครับ ที่สวน ปีนี้ก็ได้อยู่ร้อยหกสิบไร่ครับไถนาครับ พอได้ พอได้หมุนครับพอได้หมุน พอได้หลายขึ้นหมูดอกเพราะว่า เขาก็เฮ็ดแบบ เวลาว่างเขาก็มาเฮ็ดนี่นะครับ เขาบ่ได้เฮ็ดประจำคือหมู่เพิ่นนะครับ อันนี้โคกหนองนานะครับเนี่ย โครงการโคกหนองนาครับกำลังเป็นรูปเป็นร่าง โมเดลนะครับ หนองนาโมเดลครับพวกเรา เขาคนกำลังโปงครับ สุดยอดเลยครับ โคกหนองนา เขากำลังงามครับ บรรยากาศ ชมบรรยากาศนะครับ ยาวๆ ถ้าแม่น ผู้เพิ่น รับจ้างประจำครับกับว่าต่ำกว่าสามร้อยไร่ครับ ไถปั้นนะครับ แต่เขามา ชั่วคราวซื้อครับมาเห็ดชั่วคราวเขาก็ได้ ร้อยห้าสิบนะครับ แบบนี้โชเฟอร์ซอยกับโชเฟอร์สันนะครับ โชเฟอร์วิ โชเฟอร์ทีมงานเกี่ยวเข่าครับ ว่างมาไถนา ครับไปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ